วัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเ่เฮง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย มาในครั้งนี้ผมจะพูดถึง เคล็ดลับความรักนะครับของท่านที่เกิดในแต่ละวัน เป็นศาสตร์แห่งการแมทชิ่ง เป็นสมการความรักที่จะบอกว่าท่านที่เกิดในวันนี้รักกับคนวันนี้นั้น ความรักท่านจะไปได้ดีหรือไม่รุ่งหรือร่วง และในครั้งนี้จะเป็นความรักของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีรักกับคนที่เกิดวันเสาร์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายวันพฤหัสผู้หญิงวันเสาร์ หรือผู้ชายวันเสาร์ผู้หญิงวันพฤหัสก็ตาม นะครับ จะเป็นคู่รักที่เข้ากันได้ดี แต่ในบางครั้งอาจมีบุคคลอื่นๆเข้าเข้ามาทำให้คู่รักคู่นี้ไขว้เขวได้ นะครับ ขอให้คุณมั่นคงในความรักอย่างมาก ความรักที่มีให้กันจะทำให้การครองรักได้อย่างยืนยาว แล้วก็จะมีเงินทองจะสร้างฐานะกันได้อย่างดีจะมั่งมีด้วย แต่แต่ผมเห็นมาหลายคู่นะครับ ผมต้องบอกว่าจากสถิติการเป็นซินแสของผมเนี่ย ผมเห็นคู่รักหลายคู่ที่เป็นคู่รักที่เกิดในวันพฤหัสกับวันเสาร์ แล้ว รักกันได้ร่ำรวยได้ดีมาก แต่ก็เห็นบางคู่นะครับที่ เอ่อเป็นคู่รักที่พอมีปัญหาแล้วมักจะใช้อารมณ์ คุยกัน จนสุดท้ายแล้วนั้นต่างฝ่ายต่างถือดี จนมีอีกคนหนึ่งเข้ามาแทรกตรงกลาง ผมติงนะครับ ชาวพฤหัสกับชาววันเสาร์ถ้ามารักกันแล้วให้ระวังเรื่องนี้ให้มาก พอมีอะไรก็ตามให้คุยกันให้ปรึกษาให้ปรองดองให้คุยจับเข่าคุยกันให้รู้เรื่องครับ ไม่ต้องเอ่อไปแง่งอนกันมากจนมีคนอื่นเข้ามาแทรกตรงกลาง ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วจะทำให้ชาววันพฤหัสกับวันเสาร์ความรักจะลงเหว นะครับ เป็นเรื่องน่าเสียดายมาก คือผมบอกว่าผมเห็นทั้งคู่รักที่เป็นวันพฤหัสกับวันเสาร์ที่รุ่งเรืองมาก เพราะเขามีอะไรเขาปรึกษาหารือกัน แล้วก็เห็นทั้งวันพฤหัสกับวันเสาร์ที่เวลามีปัญหาแล้วชอบ เอ่อเขาเรียกว่าให้ให้คนอื่นเข้ามาแทรกตรงกลางทำให้ความรักของคุณมันมีปัญหา และพบจุดจบคือเลิกรากันในที่สุด ชัวร์ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป